สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมหินอุกกาบาตหรือ เมทีโอไลท์นั่นเองนะครับ M E T E O R I T E อุกกาบาตดูง่ายมีผิวไม่ดำชัดเจน ชนิดนี้จะเป็นแร่แมกนีไทต์นะครับ จะมีแร่เหล็กผสมอยู่นะครับ แล้วก็เอามาถลุงเอาแร่เหล็กบริสุทธิ์นะครับ ก็จะทำให้สามารถนำเหล็กมาใช้ได้นะครับ องค์ประกอบเหล็กสูงมากนะครับ แคปภาพขยายดูเองได้เลย อ่า โอเคนะครับ ก็เลยดูดแม่เหล็กนั่นเองนะครับ ทีนี้ครับเราจะมาให้เพื่อนๆชมภาพกันนะครับ อยากดูนานกดหยุดดูภาพเอง นานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพแล้วขยายดูเองได้เลยนะครับ ให้เวลา ห้า วิ อ่ะ แคปภาพขยายดูเองได้เลย ให้เวลา ห้า วินาที แคปภาพขยายดูเองได้เลย ให้เวลา ห้า วินาที อ่า ทีนี้รูดหมดแล้วนะ มี สาม ภาพ ผมจะอธิบายให้ฟังว่าอุกกาบาตมันเป็นยังไงนะครับ อุกกาบาตเนี่ยด้านบนดำไม่ชัดเจน ด้านนี้คือด้านที่ชี้ลงพื้นโลกนะครับ ชี้ลงพื้นโลกมันเลยดำไหมส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็คือดำม่วงนะครับ เกือบดำไหมก็จะเป็นด้านที่เสียดสีกับชั้นบรรยากาศข้างๆถัดมาจากด้านที่ชี้ตรงดิ่ง ชี้ตรงดิ่งอ่ะ คุณชี้ลงพื้นอ่ะ ปลายนิ้วชี้เราก็ต้องดำไหมส่วนด้านข้างนิ้วชี้ซ้ายขวาก็จะเป็นสีม่วงนะครับ แล้วไอ้ด้านที่เราเห็นด้านขวาเนี่ยครับของหินเนี่ย มันคือด้านขวาของหินเป็นด้านที่ อันนี้ด้านซ้ายนะ มีผิวแบบสะเก็ดดาวด้วยเสียดสีชั้นบรรยากาศแน่นอนนะครับ ผิวเป็นคลื่นเว้าๆแหว่งๆ ส่วนด้านขวาเนี่ยผิวขรุขระเหมือนเดิม แสดงว่าชี้ขึ้นท้องฟ้าไม่ค่อยโดนเสียดสีนะครับ แคปภาพขยายเนี่ยอย่างตรงเนี้ยด้านขวาเห็นไหมจะเป็นคราบขาว แต่ด้านซ้ายคราบดำนี่คือโดนเผาไหม้เสียดสีชั้นบรรยากาศ แต่ด้านขวาเห็นไหมครับ ผิวหินเขาจะขรุขระเหมือนเดิม นี่คือด้านที่ชี้ขึ้นท้องฟ้าทำให้ไม่ค่อยเสียดสีกับชั้นบรรยากาศของโลก เหมือนกับเรือที่วิ่งบนผิวน้ำใต้ท้องเรือก็จะเสียดสีใช่ไหมแคปภาพขยายครับ นี่ อ่า ดูดูดูด้านซ้ายนะครับ อ่า ในด้านขวาดำไหมนะครับ โอเคเนาะ อ่า คราบขาวๆจะเป็นคัดฟิวชั่นนะครับ เป็นคราบที่เกิดจากการเผาไหม้ร้อนสูงแล้วทะลุชั้นบรรยากาศก็ไม่มีอะไรเสียดสีแล้วจึงเกิดการเย็นตัวอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ผิวก็หดตัวนั่นเองเนาะ เพราะว่าทีแรกผิวเขาจะละลายไง อ่า พอมันเจอความเย็นมันหดตัว มันเหมือนเราต้มน้ำซีอิ๊วดำบนกระทะ ต้มเสร็จพอมันเดือดแล้วเราปิดแก๊ส มันจะค่อยๆ ค่อยๆ เย็นลงเย็นลง แล้วก็เป็นผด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 จุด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 แบบนี้เลยนะครับ ผิวอุกกาบาตก็อย่างนี้เลยเนาะ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายไปแล้วนะครับ อันนี้กลุ่มคนรักหินนะครับ